พี่อ้อยพามาดูต้นพริก นะคะ ที่พี่อ้อยซื้อพริกมาทานเนาะ แล้ววันนั้น ตรงปลายเขาจะมีแบบเหมือนจะเน่าเนาะนิดๆนะคะ พี่อ้อยก็จะทิ้งก็เสียดายเนาะลองดูแล้วกันลองเอามาใส่ไปในดินนะคะ ว่าเขาจะขึ้นไหมนะปรากฏว่าขึ้นเยอะเลยค่ะ ขึ้นเยอะเลย พี่อ้อยยังไม่ได้แยกนะคะ ยังไม่ได้แยก ที่จริงเขาก็ใกล้จะแยกได้แล้วเนาะพี่อ้อยก็ใส่ลงไปที่เดียวกันเลย <laughs> ใส่ลงไปที่เดียวกันเลยไม่ได้คิดจะกระจายเนาะก็ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ก็ลองดูนะคะ ปรากฏว่าเขาขึ้นนะคะ แล้วเขางามมาก อันนี้จะเป็นพริกแดงจินดานะคะ เป็นพริกแดงจินดาเนาะ ก็ เดี๋ยวใกล้จะได้แยกแล้ว เดี๋ยวพี่อ้อยจะลองแยกดูนะคะ ว่าเขาจะ งามแค่ไหนเนาะส่วนตรงที่พี่อ้อยปลูกทางด้านนู้นนะคะ เป็นพริกขี้หนูสวนพริกกะเหรี่ยงอะไร นั่นก็กำลังติด ออกดอกออกติดเม็ดเยอะเลยนะคะ ที่ถ่ายให้ดูตอนนั้นเนาะเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกพี่อ้อยว่าพริกขี้หนูสวนเนาะอันนู้นอะ ปรากฏว่าเม็ดออกมาไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เป็นพริกเม็ด น่าจะเป็นพริกยอดสนอะไรประมาณนั้น นะคะ แต่อันเนี้ยแดงจินดานะคะ แดงจินดา พริกจินดาเนาะ เดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวพี่อ้อยวันไหนพี่อ้อยจะ มาแยกนะมาแยกเขา นะคะ อาจจะไม่ต้องซื้อพริกทานเลยถ้าเขาเป็นเนาะ ที่นี่จะมีแมลงวันสีทองเยอะมากนะคะพอเวลาพริกกำลังงามๆเนาะ ก็พวกนี้ก็จะมากินใบอ่อน มาเกาะมาไข่อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะเสียหายเนาะก็ยังหาวิธีกำจัดได้ไม่เต็มที่สักที ค่ะคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ